สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิตารักษาพจน์ค่ะ สำหรับคำถามข้อแรกนะคะ ชอบกินอะไรมากที่สุด ชอบกินบราวนี่กับไอติมค่ะ ส่วนคำถามข้อที่ 2 คือทำไมถึงเลือกเรียนลำไพ เพราะว่าลำไพเป็นมหาลัยที่ใกล้บ้านที่สุดค่ะ และคำถามข้อที่ 3 นะคะ คิดยังไงกับการเรียนออนไลน์ จริงๆ การเรียนออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรต้องทำในช่วงเวลาแบบนี้ก็จริงนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเรียนแล้วมันไม่ได้ความรู้เหมือนไปเรียนที่ห้องเรียนจริงๆอะค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนรปศเหตุผลที่พี่เลือกเรียนรปศเพราะว่าแม่พี่อะอยากให้พี่ทำงานรับราชการ แล้วพี่เลยคิดว่ารปศเนี่ยน่าจะเรียนง่ายที่สุดแล้วเรียนง่ายกว่าสาขาวิชาอื่น ชอบสัตว์อะไรส่วนมากตัวพี่อะจะชอบทั้งหมาและแมวแต่ที่เลี้ยงเลยจริงๆอะส่วนมากจะมีแค่หมาเพราะแมวแม่ไม่ให้เลี้ยง คิดยังไงกับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันพี่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนเนี้ยแย่นะแย่ทุกอย่างทั้ง โควิดทั้งการเมืองทั้ง หลายๆอย่างรวมถึงการเรียนออนไลน์คือมันเป็นอะไรที่แย่เหตุผลที่พี่คิดว่ามันแย่นะคือถ้าเรื่องโควิดอ่ะก็จะเป็นเรื่องแบบว่าเราไม่สามารถคุมโรคระบาดให้มันแพร่ลดน้อยลงทั้งเรื่องวัคซีนทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือผู้นำไม่มีการบริหารที่ดีในการจัดการเรื่องนี้ส่วนเรื่องการเมืองอ่ะที่พี่คิดว่ามันแย่เพราะว่าประชาชนไม่มีสิทธิ์ออกเสียงอะไรเลยเพราะผู้นำไม่รับฟังแล้วพูดถึงเรื่องการเยียวยาเขาเยียวยาก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้เยียวยาทุกคนบางคนโทรศัพท์ยังไม่มีก็เลยไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล ส่วนในเรื่องของการเรียนออนไลน์สำหรับพี่อ่ะที่พี่คิดว่ามันแย่คือเพราะว่าบางทีสถานที่ในที่เราเรียนอ่ะมันอินเทอร์เน็ตไม่ดีแล้วมันเรียนไม่รู้เรื่องแล้วคือการทำความเข้าใจอ่ะมันยากกว่าการเรียนที่มอเพราะว่าเหมือนเราต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเองด้วยถ้าเราฟังไม่ทันอ่ะมันก็ จะแบบไม่เข้าใจเหมือนตอนที่เราเรียนที่มอที่เราแบบถามได้เรียนตัวต่อตัวอะไรแบบนี้ ค่ะ